หัวข้อหลักในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่อง colligative property ค่ะ และหัวข้อย่อยคือ solubility หรือว่าความสามารถในการละลายค่ะ ความสามารถในการละลายนะคะ เราจะมาดูกันว่าการเกิดสารละลายอิ่มตัวคืออะไรและละลายได้มากที่สุดแค่ไหน ในเรื่องนี้จะมีสูตรหลักคือ ln x เท่ากับ delta delta S ส่วน R ค่ะ วงเล็บ 1 ส่วน TF ลบ 1 ส่วน T ค่ะ ในสูตร ln XB นะคะ ตัว XB จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mole fraction ค่ะ ส่วนค่า TF นะคะ จะเป็นค่าเกี่ยวกับ melting point ค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง melting point boiling point จุดเดือด จุดหลอมเหลวค่ะ ในส่วนอุปกรณ์จะมีดังนี้ค่ะ กระดาษ ถาด น้ำยาล้างจาน พริกไทย กรรไกร หลอดดูดสารเคมี หรือถ้าไม่มีสามารถใช้หลอดดูดน้ำได้ค่ะ และช้อน ในการทดลองแรกนะคะ เราจะตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงในน้ำและน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วเรามาดูผลของการทดลองกันค่ะ กระดาษจะลอยตัวเหนือน้ำและน้ำยาล้างจาน เนื่องจากน้ำยาล้างจานมีความหนืดมากกว่าน้ำค่ะ ในการทดลองที่ 2 นะคะ จะเป็นการลอยตัวของน้ำกับพริกไทยค่ะ พริกไทยจะลอยตัวเหนือน้ำและน้ำยาล้างจานค่ะ สังเกตได้จากเมื่อหยดน้ำมันลงไปพริกไทยจะกระจายตัวลอยเหนือน้ำค่ะ
อุปกรณ์จะมีดังนี้นะคะ น้ำมันพืช น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่า แก้ว และสีผสมอาหารค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เทน้ำลงไปในแก้วค่ะ แต่ว่าเทไม่ต้องเต็มนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เทน้ำมันพืชลงไปค่ะ แต่ว่าเทไม่ต้องเยอะมากนะคะ อย่างที่เห็นนะคะว่าน้ำมันจะแยกลอยตัวออกจากน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่สีผสมอาหารลงไป ค่อยๆใส่ลงไปทีละหยดค่ะ อย่างที่เห็นดังภาพนะคะว่า สีนั้นไม่สามารถลงไปผสมกับน้ำหรือน้ำมันได้เลย เลยต้องมีการลดแรงตึงผิวด้วยน้ำยาซันไลต์ค่ะ หยดลงไปตรงสีเลยนะคะ อย่างที่เห็นดังภาพนะคะว่า เมื่อเทน้ำยาล้างจานลงไป สีนั้นก็ลงไปผสมกับน้ำแล้วค่ะ ลองเทน้ำยาล้างจานลงไปอีกสักรอบนะคะ ว่าสีนั้นก็ยังลงไปผสมกับน้ำเหมือนเดิมค่ะ เรามาสรุปผลการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเทน้ำลงไป น้ำมันไม่สามารถเทียบกับน้ำได้เลย จึงได้ปิดชั้นน้ำกับน้ำมัน และพอเทสีผสมอาหารลงไป สีก็ไม่สามารถผสมกับน้ำได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นเราจึงใช้น้ำยาล้างจาน ซึ่งมีคุณสมบัติเปิดทางให้สีผสมอาหารลงไปผสมกับน้ำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการ Osmosis กันนะคะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะจะมีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ภาชนะที่ใช้บรรจุนะคะ 2 ก็คือน้ำผึ้ง แล้วก็ 3 จะมีน้ำส้มสายชู แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะทุกคน ไข่ไก่ค่ะ ค่ะมาดูวิธีการทำการทดลองนะคะขั้นแรกนะคะ เอาไข่ใส่ในภาชนะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ให้ท่วมไปเลย แล้วเราก็ทิ้งน้องไว้2 คืนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือไข่ที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้2 คืนนะคะน้องก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คือใหญ่กว่าแผงเดิมมาก เนี่ยอันนี้คือแผงเดียวกันนะทุกคน คือใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ที่เราแช่น้ำส้มสายชูแล้วนะคะมาไว้อีกภาชนะหนึ่งค่ะ นี่ทุกคน นี่นะคะ เราก็แช่ด้วยน้ำผึ้ง แล้วเราก็เทน้ำผึ้งนะคะ ให้ท่วมไข่เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ พอเราเทน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้อีก2 คืนค่ะทุกคน นี่นะคะคือไข่ที่เราแช่ไว้2 คืนแล้วนะคะ ก็คือจากที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ เป็นไข่แบบใหญ่ๆ ตอนนี้น้องแฟบแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะคือน้ำสีที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็คือใช้น้ำเปล่าผสมกับสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใช้ไข่ที่น้องแฟบนี่แหละค่ะ ขั้นตอนที่แล้วนะคะ ก็คือใช้ลงไป นี่ค่ะ แล้วก็แช่น้องไว้1 คืนนะคะทุกคน แล้วก็คอยดูผลนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะคือไข่ที่เราแช่ไว้ในน้ำสีผสมอาหาร1 วันนะคะน้องก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือกลับมาเท่าเดิมเลยค่ะทุกคนจากที่น้องแฟบนะคะ ค่ะนี่เรานำผลมาเปรียบเทียบกันนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่ธรรมดาค่ะ คือเราใช้ไข่ไก่นะคะ ไปแช่กับน้ำส้มสายชู แล้วก็ได้ผลตามนี้เลยค่ะทุกคน คือแช่ไว้ 2 คืนค่ะ คือน้องใหญ่ขึ้นแล้วก็เต่งขึ้นมากกว่าเดิมเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานำน้องเนี่ยไปแช่กับน้ำผึ้งนะคะ น้องก็คือแฟบแบบแฟบลงเยอะมากค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็เอาน้องที่แฟบนะคะไปแช่ น้ำสีผสมอาหารนะคะ น้องก็กลับมาเต่งตึงเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือการ Osmosis ของเรานะคะ การ Osmosis ก็คือการเคลื่อนที่ของตัวทำละลายผ่านเยื่อเลือกผ่านค่ะ โดยจะเคลื่อนที่จากตัวทำละลายที่มีความเข้มข้นสูง ไปสู่ตัวทำละลายที่มีความเข้มข้นต่ำค่ะ จนกระทั่งทั้งสองค่ะ มีความเข้มข้นเท่ากัน และการทดลองของเรานั้นนะคะ ตัวทำละลายของเราก็คือน้ำ โดยน้ำอาจจะเคลื่อนที่ที่มีน้ำมากค่ะ ไปสู่ที่ที่มีน้ำน้อยค่ะ ส่วนเยื่อเลือกผ่านของเราก็คือเยื่อไข่ค่ะ โดยวิธีทำการทดลองของเรานะคะ คือเราเอาไข่ไปแช่กับน้ำส้มสายชู น้ำที่อยู่ในตัวไข่อะค่ะ มันมีน้อยกว่าน้ำที่อยู่ในน้ำส้มสายชูค่ะ จึงทำให้น้ำที่อยู่ในน้ำส้มสายชูนั้นแพร่เข้าไปในตัวไข่ค่ะ จึงทำให้ไข่ของเรานะคะ ใหญ่แล้วก็เต่งตึงขึ้นมาค่ะ แล้วที่นี้นะคะ เราเอาไข่ที่ได้จากขั้นตอนที่1ค่ะไปแช่กับน้ำผึ้ง น้ำที่อยู่ในตัวไข่ค่ะ มันมีมาก แต่ในน้ำผึ้งนั้นมันหนืดและมันมีน้ำน้อย จึงทำให้น้ำในตัวไข่อะค่ะ ออกมาผสมกับน้ำผึ้งค่ะ จึงทำให้ไข่นะคะ มันเหี่ยวแล้วก็แฟบลงค่ะ พอขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือเราเอาไข่ที่เหี่ยวค่ะ เอาไปแช่ในน้ำสีผสมอาหารค่ะ น้ำที่อยู่ในไข่มันน้อยค่ะ แต่น้ำที่อยู่ในสีผสมอาหารนะคะ มันมาก จึงทำให้น้ำสีนั้นเข้าไปในไข่ จึงทำให้ไข่นะคะ มันเต่งตึงขึ้นมาอีกทีค่ะ
ทั้งหมดนี้